คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ยื่นว่างงานประกันสังคมผ่านเว็บไซต์ขึ้นว่า ขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาจะได้รับเงินหรือไม่นะครับ เราไปดูคำถามกันครับ ยื่นไปแล้วนะครับ ขึ้น ว่าอยู่ระหว่างพิจารณาคือผ่านไหมคะ ตามค่ะนะครับ และคนนี้มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจคือต้องรายงานตัวก่อนอีกหนึ่งครั้งแล้วรอ สิบถึงสิบห้า วันเงินถึงจะเข้าค่ะ หนูเพิ่งไปประกันสังคมมานะครับ อ่า หลายท่านมีคำถามเดียวกันเลยนะครับ คือขึ้นว่าอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ ในสถานะ ในสถานะที่ขั้นตอนการยื่นนะครับ ยื่นไปแล้ว ขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการพิจารณากลัวจะไม่ได้เงิน หรือบางท่านยื่นไปแล้ว สามสิบ วันก็ยังไม่ได้เงินนะครับ วันนี้ผมมี เรื่องจะเล่านะ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังแบบ แบบประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวในการยื่นว่างงานที่ผมยื่นว่างงานเมื่อมีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีนาคมปีนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนไกล นะครับ ไปดูกันว่าผม ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์นะครับ เป็นยังไง ผมยื่นว่างงานนะครับ วันที่สามมีนาหกห้านะครับ ที่ผ่านมา แล้ว ผมได้รับเงิน นะครับ ชดเชยว่างงานจากประกันสังคม นะครับ เมื่อไหร่ไปดูกัน นี่คือหน้าจอนะครับ ที่ผมเข้าไปดูหน้าจอประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะทุกคนเลย เห็นตรงนี้ไหมครับ วันที่จ่ายเงินเห็นปีไหมไม่ได้ไกลเลยนะครับ ผมยื่น ผมยื่นวันที่สาม มีนาคมหกห้านะครับ แต่ทางประกันสังคมขึ้นว่ารับแจ้งวันที่แปด มีนาคมหกห้านะครับ เห็นไหมพอขึ้นวันรับแจ้งแล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายทันทีนะครับ เขามาจ่ายเงินอีกทีวันที่แปด นะครับ มีนาคม เอ้ย มีเมษา แปดเมษา อนุมัติจ่ายเงินว่างงาน อนุมัติจ่ายเงินแล้ว สี่พันห้าสิบ บาท อนุมัติแล้วเงินก็เข้าเลยนะครับ เท่ากับว่าโดยประมาณนะครับ หนึ่งเดือน ถึงจะได้รับเงิน ชดเชยการว่างงานจากประกันสังคม แล้วมาดูระบบนะครับ ขึ้นทะเบียนการรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงาน เห็นไหมครับ ผมรายงานตัววันที่สาม มีนาคมหกห้า มารายงานตัววันที่สามมีนาคมหกห้ารายตัวรายงานตัวสำเร็จ แล้วก็มารายงานตัววันที่สามเมษายนหกห้าอีกทีหนึ่ง รายงานตัวสำเร็จเหมือนกัน ส่วนในเมนูข้อมูลขอรับประโยชน์ทดแทน ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยประกันสังคม อันนี้ผมแคปมาในวันเดียวกันเลยทั้งสามหน้าเนี่ย นั่นหมายความว่าไอ้ข้อความสถานะการจ่ายเงินอยู่ในระหว่างการพิจารณาโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เงินนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลัง เคลียร์จ่ายเงิน นะครับ แต่ถามว่าจะสรุปได้เลยว่าภายใน สามสิบ วันถึงได้เงินไหม คือบางท่านเนี่ยที่ผมดูเนี่ย บางคน สองเดือนก็แล้วรายงานตัวสอง สองสามรอบก็ยังไม่ได้ตังค์ ปรากฏว่าผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอา อะไรมาสรุปดีว่าจะได้รับเมื่อไหร่ แต่ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมรายงานตัวเนี่ยนะครับ ผมได้รับภายในประมาณ เดือนนิดๆนะครับ เดือนนิดๆ ซึ่งมันตรงกับ คำมันตรงกับที่คุณคนนี้นะครับ ได้ตอบคำถามมา ต้องรายงานตัวก่อนอีกหนึ่งครั้ง และรออีก สิบถึงสิบห้า วัน ของผมเนี่ยรายงานตัวก่อนอีกหนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็รอประมาณ ห้า วันมั้งนะครับ ได้รับมา คนนี้ก็ประสบการณ์ตรง ของผมก็ประสบการณ์ตรง เพราะว่าอะไร นี่ผมรายงานตัว วันที่สาม นะครับ วันที่สาม วันที่สามไปรายงานตัว ปรากฏว่าผมได้รับวันที่แปด เดือนสี่นะครับ รายงานตัววันวันครั้งที่สองอ่ะ รายงานตัววันที่สามเดือนสี่ ได้รับวันที่แปดเดือนสี่ เท่ากับว่าผมใช้เวลาประมาณห้าวันถึงจะได้รับ นะครับ ถึงจะได้รับเงินประกันสังคม หมายถึงว่าห้าวันของการรายงานตัวครั้งที่สอง ถ้ารวมรายงานตัวครั้งที่ ครั้งที่หนึ่งด้วยก็ประมาณ สามสิบห้าวัน นะครับ สามสิบห้าวันโดยประมาณ ถึงจะได้รับ เงินประกันสังคมแบบโอนเข้าเลย นี่คือหน้าจอแสดงสถานะ เพราะนั้นหลายท่านลองเข้าไปดูนะครับ ในเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เพื่อเข้าไปดูประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับ ว่าคุณ ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เป็นยังไง ข้อมูลแบบไหนนะครับ ไปไป ดูได้เลย นะ เพราะนั้นก็ตอบคำถามได้ว่า เอ่อขึ้นอยู่กับการพิจารณา ขึ้นอยู่กับกะขั้นตอนคือมันอาจจะ คนยื่นเยอะ แล้วก็ต้องรอเวลา รอการพิจารณาแต่แน่นอนได้ชัวร์ นะครับผมมองว่าได้ชัวร์แน่นอน แต่ถ้าเกิดมันดูนานไปอย่างเช่นบางคนสองเดือนสามเดือนแล้วยังไม่ได้โทรไป สำนักงานประกันสังคมต้อง เข้าต้องโทรไปสอบถามเขา นะครับจึงจะได้คำตอบที่แน่นอน นะครับบางท่านมาสอบถามคอมเมนต์ผมผมตอบได้ในในทางที่เจอมาในทางประสบการณ์ที่เจอมานะครับแต่ในของจริงอ่ะผมเข้าใจ บางท่านยื่นสองรอบแล้วสามรอบแล้วรายงานตัวสองรอบสามรอบยังไม่ได้รับเงิน นะครับแล้วแล้วมันอยู่ในขั้นอยู่ในช่วงที่การว่างงานนะนะ ผมเข้าใจดีอยู่ในช่วงที่ว่างงานมันไม่มันไม่มีรายได้เข้ามา แล้วต้องการเงินด่วนเลย มัน มันควรจะเร็วกว่านี้บางท่านก็มองอย่างนั้น นะครับซึ่งมันก็ควรจะจริงอ่ะนะครับควรจะเร็วกว่านี้ นะครับแต่แต่ผมเองก็ช่วยอะไรไม่ได้นะจะจะตอบคำถามว่าสามสิบวันเป๊ะก็ไม่ได้บางท่านก็ ก็เป็นสองเดือนนะครับบางท่านสามเดือนอย่างครั้งแรกที่ผมรายงานตัวเนี่ยปีห้าสองอ่ะเมื่อ เอ่อไม่ใช่ปีห้าสอง ปีห้าหกมั้ง ห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ยแหละนะครับ ครั้งแรกเลยที่รายงานตัวเนี่ยผมไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วก็ เขาก็แนะนำการเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อไปรายงานตัวทุกรอบในเว็บไซต์ อันนั้นได้เร็วรายงานตัวครั้งแรกก็ได้ประมาณสิบวันสิบวันได้ได้รับเงินเลยนะครับ แต่รอบที่สองเนี่ยนานหน่อย นะครับผมนึกว่าเหมือนแบบรอบแรกไง แต่จริงๆไม่ใช่ นะครับมันนานกว่ารอบแรกแต่ก็ประมาณโดยประมาณคือสามสิบวัน นะครับตอนนี้ผมก็กลับมาทำงาน นะกลับมาทำงานกลับมาอยู่มาตราสามสิบสามเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ารายงานตัวรอบสามเนี่ยมันจะได้รับเงินเร็วหรือเปล่านะครับเพราะผมกลับมาทำงานแล้ว ไม่ได้ ตกงานแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ท่าน หลายคนนะครับที่กำลังรอเงินทดทดแทนรอเงิน ว่างงานอยู่ผมเข้าใจดี เพราะผมก็เคยว่างงานอยู่ นะครับ ว่าเงินพวกเงินก้อนเล็กๆก้อนนี้นะครับมันมีความหมายกับเราทุกๆท่าน นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ